คุณบ้านฮักพยาบอฟิล์มขอบคุณนะครับผมพี่บอลทิพย์เลดี้ขอบคุณพี่เฟิร์นด้วย ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกทุกบ้านเลยนะครับ ผมเจอกัน อี พี ที่ ยี่สิบหก อลังการงานสักมวลคือเก่าพี่น้องนะครับ ผมหาตาแนวมวลมวลใหม่มือเจ้าเบิ้งอะไรซื้อไปเลยพี่น้องซื้อตัวไปรอได้เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี จากหลายๆบาทนะคะ เอฟ ซี สาวหน่อยคุณแค่ เอฟ ซี หนอง เอฟ ซี อีสานนครศรีแล้วก็โตเกียวมิวสิกด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณด้อมต้าตาหวานนะคะ ขอบคุณกำลังใจเพลงจังหวัดจะโดนแล้วก็ Happy Birthday นะคะ แล้วก็ มีด้อมบิ๊กฮักด้วยนะคะ แล้วก็ แม่แม่ๆจากด้อมตาหวานแล้วก็อีกหลาย ๆ คนนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ พี่น้องเจอกัน อี พี ยี่สิบหกมวลมั่นครบเครื่องแน่นอนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะอ๋อแล้วก็ขอบคุณพี่ พี่อย่างค่ะพี่เบน
พี่เฟิร์น
เออขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจในมือนี้นะคะ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกทุกท่านด้วยครับ เอฟ ซี สาวนครศรี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้ำแล้วก็ขอบคุณมาเลยสวยๆนะครับ จากบ้านฮักผู้ชินจังนะครับแล้วก็จากพี่เฟิร์นแล้วก็จากแม่เหมียวนะครับบ้านฮักยุรีนะครับต้องขอบพระคุณอย่างสูงด้วยนะครับเด้อเห็นว่าแสดงเหตุใดกับไปหลายเก่าๆด้วยครับ
สวัสดีค่ะบิกกี้แคลรี่ค่ะ ขอขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักต่างแดน วิทยานะคะ น้องรักของบิกกี้เองนะคะ แล้วก็ขอบคุณ มาพี่เฟิร์นด้วยนะคะขอบพี่เฟิร์นที่น่ารักตลอดเวลาของบิกกี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ นี่ยังหลับแบบนี้นะพอเด้อ กัน มาดามเจียวเซียขอบคุณเด้อมาดามเจียวจากเมลเบิร์นเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณจากเอ่อ อันนี้ยังเกาะ
พี่พัชรี
บ้านพักตีวิทย์อีกเหมือนเดิมนะ ขอบคุณบ้านพักตีวิทย์ที่สนับสนุนพี่ตลอดเวลานะครับขอบคุณมากมากๆค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ดังดังดัง
ขอบพระคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี สุบ้านนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณ เงินด้อมนะครับผมด้อมกำลังใจกล้องวายุนะครับผม ที่มอบมาไล่ให้นะครับผมขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับผมที่มอบ ให้ในหัวนะครับผมแล้วก็ที่ พี่เหมียวนะครับผมบ้านฮักยูรินะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกฝ่ายนะครับขอบคุณบอสนะครับผมขอบคุณอีสานนครศรีนะครับ นะครับมาถึงเวทีนะครับผมขอบคุณทุกคนทุกคนคนนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจบไปแล้วนะคะ กับนางเกือบแก้วนะคะ ขอบคุณนะคะ มาลัยจากบ้านเต้าบิซี่ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ มาลัยออนไลน์จากแม่ทุกคนขอบคุณมาลัยนะคะ จากบ้านฮักเต้าแคแล้วก็พัสสวยๆจากพี่ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณ สำหรับหน้าเวทีด้วยนะคะ จากลูเกตด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกครับผมจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี ที่ยี่สิบห้านะครับกับอากับขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่คอย support อาร์ตมาโดยตลอดนะครับผมจากวันนี้ผิดพลาดประการใดขออนุญาตขอโทษขออภัยแล้วก็ขอเอาไปปรับปรุงนะครับเด้อสองเพลงต่อกันในเพลงเดียวบ่เคยมีพี่น้องในวงการหมอลำนะครับผมขอบคุณพี่ๆแม่ๆที่ support นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าเพจน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม็กซ์รันโตเกียวมิวสิกนะครับขอต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนๆนะครับของโตเกียวมิวสิกนะครับขอบคุณบ้านฮักโตแก้มสรันแล้วก็ขอบคุณทุกบ้านนะครับที่เอ็นดูแล้วก็รักโตเกียวมิวสิกนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ support ต่างๆ หรือว่าเป็นมาลัยน้ำใจหรือว่าเป็นอย่างก็ตามกำลังใจคำบอกดีๆให้กันนะครับหวังว่าวันนี้ทุกคนสิมีความสุขนะครับกับ อี พี ที่ยี่สิบห้า อี พี พิเศษโตเกียวบันเทิงศิลป์นะครับรับรองว่า อี พี หน้าสนุกอีกแน่นอนครับอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทุกคนในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลนะคะมือนี้กับมวลแห้งค่ะขอบคุณบอสโนตนะคะเฮียหน่อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่หามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณบอสด้วยนะคะยาคอนหนูต้องถึงไฟ
มันกับพี่
ขอบคุณเอ่อ พี่พี่ๆบ้านทางอีสานนครศรีนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาจากบ้านทางกระโดนานะคะสนับสนุนนะคะเรียนร้องเพลงนะคะแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านทางน้ำตาลค่ะขอบคุณมาลัยจากบ้านทางน้ำตาลพวงใหญ่นะคะ แล้วก็ ขอบคุณแม่ทุกคนนะคะแล้วก็ จากบ้านฮักพี่พี่วิทย์นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณในเพจหลายๆคนมากๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ มาลัยบ้านรักน้องตีแกมแล้วก็ มาลัยบ้านรักน้องตีแกมแล้วก็ขอบคุณพวงมาลัยจากแม่ออมด้วยนะคะ แล้วก็ เอาที่ยังหลับ
พี่เฟิร์นหรือเปล่า
อ๋อใช่ขอขอบคุณมาลัยจากพี่เฟิร์นด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณโก้จากพ่อวิเชียรด้วยนะคะ
สวัสดีครับคุณโอโตเกียวมิวสิกนะครับสำหรับวันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับขอบคุณไปยังมาลัยจากพี่เฟิร์นนะครับแล้วก็บ้านฮักน้องลีโอนะครับแม่แม่ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ บ้านฮักน้องลีโอแม่ฮักน้องลีโอนะครับแล้วก็ เอ่อที่อยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณขอบคุณชุดสวยๆจากพี่แบงค์นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับ วันนี้ขอบคุณไปยังทีมงานทุกฝ่ายนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องสกายค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ อี พี สิบห้า นะคะ น้องสกายต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กนะคะที่ให้โอกาสน้องสกายได้มาขึ้นเวทีหมอลำครั้งแรกในชีวิตนะคะ ต้องขอขอบคุณบอสบิ๊กสำหรับโอกาสที่ได้ได้รับมานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมาลัยทั้งหลายนะคะ จากพี่เฟิร์นนะคะ แล้วก็นี่เลยตามรายชื่อนี้นะคะ นี่ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับกีตาร์เองก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนนะครับ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ส่งการสนับสนุนมาให้โดยตลอดนะครับ แล้วก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เป็นอะไรที่ไม่เคยทำเลย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอยเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้การสนับสนุนตัวกีตาร์เองแล้วก็เพจโตเกียวมิวสิกของเรานะครับ หวังว่าเราจะได้รับการสนับสนุนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็ฝากทุกๆคนเอ็นดู แล้วก็คอยให้กำลังใจคุณครู ตัวเล็กๆคนนี้หน่อยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หน้าเวทีหรือว่าอยู่ในเพจนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับกำลังใจนะครับผมแล้วก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับผมจะยังไม่หยุดเวอร์ชันนี้แน่นอนครับผมรอดูในเวอร์ชันผมได้เลยครับทุกคน ครับ
สวัสดีครับนอนกันหรือยังเนาะแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนกะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีหรือว่าทาง โซเชียลออนไลน์นะครับกะขอบคุณ ภาพสวยๆจากบ้านฮักเต้าอ้อนครับแล้วก็ขอบคุณดอกไม้สวยๆจากพี่แอนนาจากบ้านฮักเต้าบอลครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่แนนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ช่อดอกไม้พวงมาลัยสร้างสร้างความสวยๆนะครับ จากคุณคำผลนะครับ แล้วก็บ้านซินโตนแล้วก็บ้านฮักเต้าอ้อนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับมื้อนี้ก็ถึงสิได้เว้าหน่อยแต่ก็ได้เว้าอยู่ก็บ่เป็นหยังกับ อี พี หน้าพัฒนาต่อไปครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้เต้าอ้อนมื้อนี้แล้วก็อาจจะได้ฉายาใหม่คือเต้าง่วงนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ อี พี ยี่สิบห้าก็จบลงไปแล้วนะครับแม่ๆครับผม
ดังๆดังๆ
ขอขอบคุณมาลัยนะครับผมจาก พี่สาวนะครับผมแล้วก็ ของจากแม่บูนนะครับผมแล้วก็มาลัยจากแม่บูนแล้วก็ มาลัยน้ำใจหน้าเวทีจากพ่อเฟรมดาริงนะครับผมขอบคุณบ้านฮักน้องยูรินะครับผม อาจสิไล่บ่ครบเด้อแม่ๆครับมันเฮ็ด เฮ็ดเบิ่งยากเด้อครับผม
หลายแฮง
<laughs> ขออภัยหลายๆด้วยครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมกับชอปเปอร์ขอบคุณนะครับผมบ้านฮักมามีฮักเบบีนะครับผมที่ยัง support แล้วก็สนับสนุนกันนะครับขอบคุณมัมอ้ามน้องฝนขอบคุณพี่แอนนาขอบคุณพี่เฟิร์นนะครับผมเอ่อขอบคุณ ขอบขอบคุณมัมมัมบาพี่กิฟต์ขอบคุณมัมนิดนะครับผมที่แบบว่ามาหน้างานแล้วก็เอา ทำอะไรมาให้นะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ปุ้ยนะครับขอบคุณแม่ๆทุกคนขอบคุณแม่ทองด้วยนะครับผมจากอุดรขอบคุณที่ support แล้วก็ให้กำลังใจชอปเปอร์ให้ความรักชอปเปอร์เสมอมานะครับผมก็อาจจะเอ่ยชื่อไม่ครบทุกคนนะครับผมถ้าเอ่ยไม่ครบก็ต้องขอต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่ว่ารักมัมๆทุกคนนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆจากใจครับ
เจอกัน อี พี ที่ยี่สิบหกครับผม
พี่น้องแน่น้องลีโอเฮาตาฮักบ่เออ สุดยอดเลย
สามมองกล้องหน่อยคร
คุณพ่อเพิ่นก็ถ่ายรูปให้น่ะ
มองกล้องนะครับแม่หนึ่ง
คุณน่ะ